นักขัตตชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการถือฤกษ์ยาม พระไตรปิฎก อรรถกถานักขัตตชาดก ว่าด้วยประโยชน์คือฤกษ์ ข้าบดีบ้านนอกผู้หนึ่ง ได้ไปสู่ขอหญิงสาว ชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ให้บุตรชายของตน โดยตกลงนัดวัน ไปรับตัวเจ้าสาว กับทางครอบครัว ของฝ่ายหญิงเป็นอย่างดี ครอบครัวทั้งสองฝ่าย ต่างจัดเตรียมงานมงคล เป็นที่คึกคืน จนกระทั่งถึงกำหนด วันที่จะออกเดินทาง ไปรับตัวลูกสะใภ้ ข้าบดีนึกขึ้นได้ว่า ตนไม่ได้ดูฤกษ์ยาม จึงไปถามอาชีวกผู้หนึ่ง ซึ่งตนคุ้นเคย อาชีวกผู้นั้น รู้สึกขัดเคืองใจอยู่แล้ว คิดว่า ข้าบดี ไม่นับถือตนเหมือนก่อน ไม่รีบมาปรึกษาหารือ แต่เนิ่นๆ จึงแซงตอบไปว่า วันที่จะยกขันหมากไปนี้ เป็นวันอัปมงคล ควรรอสักอีกวันหนึ่ง ข้าบดีก็เชื่อ เมื่อถึงวันนัด ครอบครัวของเจ้าสาว รู้สึกไม่พอใจยิ่งนัก ที่ฝ่ายเจ้าบ่าว ไม่มาตามนัด จึงยกเจ้าสาว ให้แต่งงานกับชายคนอื่นเสีย ในวันนั้น วันรุ่งขึ้น เมื่อขบวนขันหมาก ของลูกชายข้าบดีบ้านนอกมาถึง จึงถูกตำหนิติเตียน และถูกขับไล่ เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกัน ทั่วไป แม้ในหมู่พระภิกษุสงฆ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาถึงธรรมสภา ทอดพระเนตรเห็นภิกษุสงฆ์ สนทนากันอยู่ ครั้นทรงสอบถาม ทราบความแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แค่ในบัดนี้เท่านั้นหรอก ที่อาชีวก ได้ทำลายงานมงคลของตระกูลนี้ แม้ในกาลก่อน ก็ได้ทำลายงานมงคล ของเขามาแล้วเช่นกัน จากนั้น พระพุทธองค์ ทรงนำนักขัตตชาดก มาเล่าดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี คหบดีชาวพระนครผู้หนึ่ง มีความพอใจ หญิงสาวชาวชนบทนางหนึ่ง จึงไปตกลงสู่ขอนาง ให้บุตรชายของตน โดยกำหนดวัน มารับตัวเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้น ต่างฝ่ายต่างเตรียมจัดงาน ทั้งตเตรียมอาหาร เลี้ยงแขกเหรื่อที่จะมาร่วมงาน เมื่อถึงกำหนด วันรับตัวเจ้าสาวแล้ว คหบดีคิดว่า เราจะไปสู่ขอลูกสะใภ้ทั้งที ฤกษ์ยาม ก็ไม่ได้ดู เห็นว่านางเป็นคนดี มีกิริยามารยาทเรียบร้อย สมเป็นแม่บ้านแม่เรือน แต่ถ้าต่อไป มีเหตุเป็นไปล่ะ อย่าเลย เราควรไปปรึกษาอาจารย์ สักหน่อยดีกว่า คหบดี จึงรีบไปกราบอาชีวกผู้หนึ่ง ซึ่งตนสนิทสนมคุ้นเคยกันอย่างดี แจ้งเรื่องที่ตน จะไปสู่ขอหญิงสาวชาวชนบท มาให้ลูกชาย พร้อมกับถามถึงฤกษ์ยาม แต่อาชีวกผู้นี้ มีความขุ่นเคืองใจเป็นทุนอยู่แล้ว คิดว่า เจ้าคนนี้ มันคิดว่ามันแน่ ไม่ปรึกษาเราก็ได้ แน่ นี่พอจะไปจริงๆ คงเกิดปอดขึ้นมาละสิ เราต้องสั่งสอน ให้สำนึกเสียบ้าง จึงกล่าวว่า อะไรกัน วันนี้มีฤกษ์ที่ไหน เป็นวันมหาวินาศแท้ๆ ผู้ใดจัดงานมงคลในวันนี้ คงจะต้องถึงความวิบัติ ทำกินไม่ขึ้น ฐานะจะล่มจม ครอบครัว ลูกหลานเหลนหลน จะต้องล้มหายตายจาก เดือดร้อนกันไปหมด ทั้งตระกูลเลยทีเดียว แล้วฉันจะทำอย่างไรกันดีล่ะ คหบดี วิตกกังวลขึ้นมาทันที ถ้าพ้นจากวันนี้ไปแล้ว ก็นับว่าใช้ได้ ฤกษ์จะดีขึ้น แหม ทีหน้าทีหลังจะทำอะไรก็ ควรจะรีบมาปรึกษากัน เสียแต่เนิ่นๆ มีอะไรจะได้แก้ไขได้ทัน มาถามกัน กระทันหันอย่างนี้แก้ไขลำบาก อาชีวกผู้สำทับเข้าให้อีก ข้าบดีชาวพระนคร หลงกลอาชีวก จึงไม่กล้าไปสู่ขอหญิงสาว ตามนัด ฝ่ายทางบ้านของเจ้าสาว เฝ้ารอขบวนขันหมากทั้งวัน เมื่อไม่เห็นฝ่ายเจ้าบ่าว มาตามที่นัดไว้ จึงรู้สึกเสียหน้า และแค้นเคืองใจยิ่งนัก บิดามารดาของนาง จึงบอกยกนางให้ กับชายหนุ่ม ลูกของเพื่อนบ้านไป ครั้นวันรุ่งขึ้น ขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าว ยกมาถึง และถามหาเจ้าสาว จึงถูกชี้หน้าด่าว่า อะไรกัน นัดว่าจะมาแล้วไม่มา เห็นว่า ข้าเป็นคนบ้านนอก จะทำอะไรก็ได้ งั้นหรือ อย่างนี้ไม่สม กับเป็นผู้ดีเสียเลย คนไม่รักษาคำพูด พวกข้า ไม่มีเจ้าสาวจะให้แล้วล่ะ กลับไปเสียเถิดไป ฝ่ายเจ้าบ่าวพยายามชี้แจงว่า ขอโทษเถิดพ่อ ที่จริง พวกฉันก็เตรียมเดินทางกันมาแล้ว แต่เผอิญเจออาจารย์ดูฤกษ์ แล้วบอกว่าฤกษ์ไม่ดี พวกฉัน จึงไม่กล้ามา กลัวว่าจะมีเหตุ มีอันเป็นไป ขอให้พ่อ พาเจ้าสาวมาให้ฉันเถอะ โธ่เอ๋ย มัวแต่รอฤกษ์ยามอยู่ แต่ข้ารออย่างเจ้า ไม่ได้หรอก ถึงเวลานัดแล้ว ไม่มา ก็ถือว่าเจ้าไม่ต้องการ ข้ายกลูกสาว ให้คนอื่นไปแล้ว นี่ถ้าเกิดมีฤกษ์ดี อีก20 ปีข้างหน้า ลูกสาวของข้า มิต้องรอเจ้าจนแก่หรือ ฝ่ายทั้งสอง ได้เถียงกันไปมา จนเกิดเป็นเรื่องราวทะเลาะกัน บังเอิญบัณฑิตชาวเมืองคนหนึ่ง ไปทำธุระในละแวกนั้น ได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงกล่าวเป็นคาถาว่า ประโยชน์ ผ่านพ้นคนโง่ ผู้มัวคอยฤกษ์อยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ของประโยชน์ ดวงดาวจักทำอะไรได้ เมื่อขบวนขันหมากของฝ่ายชาย ไม่ได้เจ้าสาว ซ้ำยังเสียไมตรี กับครอบครัว ของฝ่ายหญิงอีกด้วย จึงได้แต่เดินทางกลับ ไปด้วยความผิดหวัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประชุมชาดกว่า อาชีวกในครั้งนั้น ได้เกิดมาเป็นอาชีวก ในครั้งนี้ ตระกูลทั้งสองในครั้งนั้น ได้เกิดมาเป็นตระกูลทั้งสอง ในครั้งนี้ บัณฑิตชาวเมือง ได้มาเป็น พระองค์เอง ข้อคิดจากชาดก 1. การประกอบกิจการงานใดควรคำนึงถึงเหตุผล ประโยชน์ความเหมาะสม และกาลเวลาที่ควร ไม่ควรถือฤกษ์ยาม เพราะเมื่อใด ที่เราคิดดี พูดดี ทำดี เมื่อนั้น ฤกษ์งามยามดี ก็มีอยู่ในตัวเราเอง 2. คนพาล มักคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่วเป็นปกติ และพอใจ ที่จะเห็นความพินาศชิบหาย ของผู้อื่น 3. คนมีปัญญา เมื่อเห็นประโยชน์แล้ว ย่อมไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เป็นอันขาด ต้องรีบทำประโยชน์นั้น ให้เสร็จ เพราะประโยชน์ เป็นฤกษ์ของประโยชน์เอง